อ่ามาเด้อค่ะมื้อนี้มาสิพาเฮ็ดบังข้าวหลามนะคะเด้อ สูตรแบบบ้านนอก นี่กรอกข้าวใส่ ไม้ไผ่ นี่ ไม้ไผ่ตัดแล้วเรียบร้อย ใส่ข้าวข้าวเหนียว ข้าวเหนียว กรอกข้าวเหนียวใส่แนวนี้ แล้วก็เราก็สิเอา น้ำกะทิใส่ลงไป นี่บังข้าวหลามเรา นี่ น้ำกะทิ น้ำกะทิที่เราละใส่น้ำตาลแล้ว แล้วเราก็เอากรอกลง กับข้าว ใส่ในบั้ง ไม้ไผ่ กรอกใส่ให้เต็ม เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งวิธีการเผา เนาะ เผาแบบสูตร แบบบ้านบ้าน ใส่แนวอื่น อืมเฮ็ดบังข้าวหลาม
ใส่
วิธีการฝัง บังข้าวหลาม ก่อนเราสิเผา ขุดเป็นร่องซะก่อน ขุดเป็นร่องแล้วก็เอา บังข้าวหลามที่เราห่ายใส่ข้าวแล้ว ก็มาฝัง นี่จับจั่งซี้แล้วก็เอาดินฝัง
เดี๋ยวใส่ใกล้ๆได้
ฝังลงแนวนี้นะคะ เอาดินถมจักหน่อย ฝังแล้วเราก็จั่งสิหยอดน้ำ น้ำกะทิลงบั้ง
เพราะว่าดินมันแห้ง
เอาบั้งใหญ่ทางกลาง บั้งน้อยน้อยก็ฝังต่อ ก็สิเป็นประมาณจั่งซี้ เรียงมา เอาน้ำรดจักหน่อย มัน
ดิน
มันจั่งบ่ล้ม
ดินมันแห้ง
ดินมันแห้ง คือบ่โต น้ำรด อันนี้บังข้าวหลามเราห่ายแล้ว ตัวนี้ยังบ่ใส่กะทิ นี่แบบใส่กะทิแล้ว เราก็สิใส่ เอิ้นอิหยังเกาะ กากบักพร้าวบ่ ม้วนที่เราคั้นเอาน้ำออกก็มาหยอดลงนี่ ตามบั้งตามนี่ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เรา เอาน้ำกะทิ กรอกลงในกระบอกไม้ไผ่นะคะ ที่มีข้าวอยู่แล้วเนาะ กรอกลงทุบั้งเลย
เหลือไว้ประมาณข้อมือหนึ่งเพื่อใส่เงี่ยบักพร้าว
เออ กรอกลงไปนะคะ
กรอกแบบนี้แหละสู่บั้งเลย
อัน สิเพิ่มความหวาน ความมันให้
กะทิเราก็ใส่น้ำตาลแล้วเรียบร้อย
น้ำตาลสองโล บักพร้าวหกหน่วย หวานมันเข้มข้น
มาบัดนี้จั่งถามมาเบิ่งตอนเผาเลยครับ สอง
เอาเอาเหยี่ยวขาวใส่ นี่
จิบใส่พอดีบัก
กรอกลงไป
แล้วมันสุกมันก็จะสวดโจกโบ
กรอกลงไปเลยนะคะ ให้เต็มกระบอก
เราใส่น้ำกะทิแล้วเราก็มากรอกเหยื่อบักพร้าวครับบักพร้าวที่เราคั้นกะทิแล้วเราบ่ต้องเอาทิ้ง
อ่า
เรามาอุดรูไว้ข้างหน้ามัน
จะได้หอม
ใส่แบบนี้ทุกบั้งเลยครับ เดี๋ยวเราสิไปดังไฟบัดนี้ ใส่แบบนี้เลยครับทุกบั้งให้เต็ม เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวมันสิสวดออก
เออ
เออ เว้ยแม่เอา แม่บ่ได้เอาขี้กระบองมา แม่แม่สิเอาหรอก แม่เอาอันนั้นอ้อยเอายางอันนั้นอ้อยเอาลืมขี้กระบอง เอาขี้กระบองใส่ถุงแล้วก็เอา ขีดทางมาใส่ ง่ายมัน อายุขาอยู่น้ำเรียบห่วย มาหอนมือบ่ล่ะลูก
เอารส
มันหอนมือบ่มันเอา เขื่อนคานไป มีขีดด้วยค่ะ พอแล้วเอาใส่ถุงขางเออเอาก่อนทานแล้วก็เอา เอาอ้อยใส่
นี่ขั้นตอนนี้เป็นการ
ใส่สองฝั่งเนาะ
ดังไฟ หล่นฟืนเราสิเอาใส่สองข้าง
ขาง
เออให้ใส่สองข้าง นี่ ดังไฟขึ้นแนวนี่ ใส่สองข้างเลย ก็จะเผาไปเรื่อยๆ จนกว่าบั้งข้าวหลามเราจะสุก อ่ะ
ไก่แห้งมันก็สิไหม้เพราะ นอกจะ ทานเราก็ค่อยเคลียร์ เราจะเบิ่งแต่ทานเอาเคลียร์ออกเคลียร์เข้าเอา บั้งกลางมันสุกเราก็ค่อยอุดฟืนออกข้างข้างสองข้าง ถอยฟืนออกสองข้าง มันก็สิยับออกมาพี้ ทางกลางมันสุกเราก็ ถอยฟืนออกมาสองข้าง
อ่า นี่เป็นหล่นฟืน ใส่ฟืน สองข้างเลย
บี ไป
เบิ่งเศษฟืนมันออกน้อยน้อย ฟืนมันติดอยู่ก็ยากไว้ค่ะเอาไว้คราวเดียว
บรรยากาศเผาอยู่เถียงนาด้วยนี่
อูดยุง
<laughs> เผาอยู่เถียงนาค่ะ
ลมหนาวเลยนี่ลมหนาวเดือน
เดือนสอง
เดือน เดือนสองเดือนสาม ที่เข้าเดือนสามแล้ว ลมหนาวเมืองอุบล
<laughs> เผาบังข้าวหลามโต้ลมหนาว
มามาพี่น้อง
นี่เอาข้าวหลามสิบกว่าบัง โต้ลมหนาว ดังไฟวีไฟขึ้น นี่แหละค่ะ อืม จะมาขวนบาดนี่อ้าว
นะหาเบิ่งพุ่นละบัดตอนมันทานแดงๆแล้วพี่น้องยังมาเบิ่ง
อันนี้อยู่เถียงนาเนาะบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา นี่ ไฟลุกแล้วพี่น้องไฟลุกแล้ว
แม่นบ่
<laughs> นี่ ไฟลุกแล้ว รอตามตอนต่อไป